สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ แม่แตงโมผู้จัดการมรดกลูกสาว ยกโทษให้ปอและโรเบิร์ต เรียกค่าเยียวยา สามสิบ ล้าน มองเจตนาคน หนุ่มกรรชัยเชิญคุณแม่ภนิดาศิริยุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโมนิดาหรือแตงโมภัทรธิดา เปิดใจในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคุณแม่ได้เผยถึงกรณีการให้อภัยไฮโซปอและโรเบิร์ตว่า ก่อนการให้อภัยน้องตกน้ำไปหนึ่งคืน ปอโทรหาแม่ทางโทรศัพท์ อยากไปเจอคุณแม่ อยากขอโทษคุณแม่ แต่ตอนนั้นแม่ยังโกรธอยู่ ทีนี้โทรมาหาคุณแม่ทุกวันจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังโทรอยู่ บอกขอโทษ จะดูแลคุณแม่ทุกอย่างเหมือนที่โมดูแล ที่ยกโทษให้เพราะเขาสม่ำเสมอในการติดต่อคุณแม่ รู้ว่าคุณแม่เสียใจ ก็ร้องไห้กับเขา เขาก็ร้องไห้กับคุณแม่ ให้อภัยปอกับโรเบิร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะกาบอย่างนั้น ก่อนหน้านั้นก็โทรหาคุณแม่ทุกวัน โรเบิร์ตก็เช่นกัน เพราะเขาเป็นเพื่อนกัน มาด้วยกัน แซนกับจ๊อบไม่รู้จัก ส่วนกติกไม่ให้อภัยเลย ให้อภัยปอ แต่เรื่องคดีเป็นอีกเรื่อง แม่จะได้เงินปลงศพจากปอด้วย ถามว่าเป็นค่าเยียวยาที่เขาจะให้คุณแม่ คุณแม่แตงโมบอกว่าใช่ อันนี้คุยกันแล้ว เป็นเงินเท่าไหร่คุณแม่ไปคูณมา ผมยินดีให้ สมมุติว่าน้องโมเล่นละครเรื่องหนึ่งแปดแสนถึงหนึ่งล้านบาท ก็คิดไปเลยว่าน้องโมจะมีชีวิตอยู่อีก สมมุติว่า สามสิบ ปี ก็คูณไป ก็ประมาณ สามสิบ ล้านบาท ที่แม่จะเรียกถูกไหม แม่ตอบว่าใช่ใช่ เพราะถ้าน้องโมอยู่น้องโมจะมีรายได้มากกว่านี้อยู่แล้ว นี่ยังไม่คิดเรื่องรายละเอียดเรื่องถ่ายแบบถ่ายรูปอีกนะ นี่เฉพาะแค่ละคร น้องโมมีละครปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองเรื่อง หนุ่มกรรชัยถามว่า แม่กลัวไหมว่าสังคมจะว่าแม่ให้อภัยปอ เพราะมีการตกลงเรื่องค่าเยียวยา แม่กล่าวว่าไม่ใช่ ปอเขามีเจตนาขอโทษตั้งแต่วันรุ่งขึ้นมาที่น้องเสีย เรามองที่เจตนาคน เขาเป็นคนที่สม่ำเสมอ ปอสุภาพที่สุดแล้วเท่าที่แม่เจอผู้ชายมา ทุกวันนี้เขาไปทำบุญให้โมทุกวัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ